ติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่ช่อง YouTube ปริญญาลูกก่อสร้างทุกวันจันทร์พุธเสาร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปักตะไคร้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูลูกปลาดุกนะครับ ที่เอามาปล่อยใหม่นะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ซื้อมาตัวละหนึ่งบาท อันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำนะครับ ผมเอาดินใส่ลงไปด้วย อ่า อันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำเสร็จ เดี๋ยวเราไปดูขนาดตัวใกล้ๆกันเลย อันนี้นะครับ เป็นลูกปลาดุกหนึ่งอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาหารว่าเราให้อาหารอะไรไป นี่ขนาดเทียบได้ หนึ่งอาทิตย์ อันนี้นิ้วชี้ผมนะครับ อ่า ตัวเท่านิ้วชี้ละ อันนี้นะครับก็เป็นอาหารลูกออส ยี่ห้อไฮเกตนะครับ ถุงละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ถุงหนึ่งถุงสองกิโลกรัมนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะ ดีเท่าที่ผมซื้อมานะครับ ปกติอาหารเก่า ผมเป็นอาหารปลาดุกแบบนี้ครับ แต่พอเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ก็ โอเคขึ้นครับ ปลากินอาหารเยอะขึ้น ปกติตัวนี้ครับที่ผมให้ไปเนี่ยคือไม่ค่อยขึ้นมากินเลย แต่ว่าอันนี้ครับ พอหว่านลงไปก็ขึ้นมากิน หนึ่งอาทิตย์ ขนาดบ่อก็ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมชินกับปัจจัยที่ทำให้ น้ำดำนะครับ เพราะว่ามีเศษใบไม้นะ ผมไม่มีที่คุม เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปเปรียบเทียบกันว่าตัวขนาดไหน ใส่ในถังไว้ก่อน เดี๋ยวอันนี้ใส่ในถังไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปเทียบกับ ตัวที่เราเลี้ยงมาก่อนหน้านี้นะครับ อันนั้นใช้เวลาหนึ่งเดือนกับ สามอาทิตย์ อ่าเดี๋ยวนี้เราปล่อยน้ำเข้าไป อันนี้นะครับเราก็ดูดน้ำจากในถังนะครับ ที่เรากักเก็บไว้นะครับ เป็นอาทิตย์แล้ว ใส่กลับลงไปในบ่อนะครับ อ่า เห็นไหม ปลาดุกนะครับ จะชอบเล่นน้ำนะครับ ชอบให้น้ำวนนะครับ อ่า เห็นไหม อันนี้ อ่า น้องยังตัวเล็กนะครับ ไม่ต้องใส่ไปเยอะมาก น้ำใส่แค่ ท่วมข้อมือเราพอนะครับ อันนี้เราก็ใส่น้ำลงไป อ่า เท่าขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ ไม่ให้ลึกจนเกินไป อันนี้ก็จะพามาดูรุ่นพี่นะครับ อ่า ใส่ในโอ่งไว้ นี่เป็นรุ่นพี่นะครับ อ่า รุ่นพี่จะอยู่ตามโอ่งเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำรุ่นพี่กันนะครับ วางกล้องไว้ตรงไหนดี โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำรุ่นพี่กัน ตอนนี้นะครับเราก็ได้จับ ปลาทดลองมาสองตัวนะครับ จะทำการเทียบขนาดไซส์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอามาไว้ตรงนี้ให้ดู อ่าตัวเล็กนะครับคือเจ้ารุ่นน้องนะครับที่มา หนึ่งอาทิตย์ ที่มาอยู่นี่หนึ่งอาทิตย์นะครับ ส่วนเจ้าตัวใหญ่คือรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่มาอยู่ได้หนึ่งเดือนกับอีกสามอาทิตย์นะครับ แล้วก็มาเทียบให้ดูนะครับ นี่ขนาดตัวหนึ่งเดือนกับสามอาทิตย์ ตัวก็จะยาวใหญ่กว่า ขวด เอ็ม ร้อย นิดนึง ส่วนเจ้าตัวเล็ก มาอยู่ได้หนึ่งเดือนเอ้ยไม่ใช่มาอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเล็กนี่ให้กิน อาหาร ลูกออสไป อาหารลูกออส ไฮเกต ยี่ห้อไฮเกตนะครับ อาหารลูกออสส่วนรุ่นพี่นี่ไม่ได้กิน แต่ว่าช่วงหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มให้กินแล้ว ขนาดตัวก็จะประมาณนี้ เทียบเทียบกัน ท้ายนะครับก็ขอบคุณพี่ที่มาคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะครับที่ให้คำแนะนำนะครับ กับเจ้าอาหารตัวนี้นะครับโอเคตัวนี้จัดว่าดีเลยครับปลากินอาหารได้ดีมาก